สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขามีเรื่องอะไรที่ค้างคาใจกับคุณ เหมือนเขาเคยสัญญาอะไรบางอย่างไว้กับคุณ หรือมีการรับปากอะไรบางอย่างกับคุณนะคะแต่ว่า มันยังไม่ทันสำเร็จหรือยังไม่ทันสมบูรณ์ แต่มันมีเหตุให้ต้องวางมือหรือว่า คือคุณกับเขาอาจจะจบความสัมพันธ์กันไปก่อน หรือเขาเดินออกมาจากความสัมพันธ์ก่อน ก่อนที่จะทำตามที่รับปากเอาไว้ได้ เช่นสมมุตินะ เช่น เขาเคยรับปากกับคุณว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่อ่ะ อันนี้สมมุติให้ฟังเฉยๆเป็นเรื่องแบบอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เคยรับปากว่าเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นที่นี่กัน แต่ว่ายังไม่ทันได้ไปเลย มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก่อน แล้วทำให้เขาอ่ะ เดินออกมาหรือว่าคุณกับเขามีความห่างกัน หรือไม่ได้คุยกันหรือจบความสัมพันธ์กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ได้สานต่อ มันก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ไปอย่างที่ตั้งใจเอาไว้อะไรอย่างนี้ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ สิ่งที่เขารับปากหรือสัญญาไว้ว่าจะทำแต่ยังไม่ได้ทำ ถามว่าเขาลืมไหมเขาไม่ลืมนะคะ ถึงได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ค้างคาอยู่ในใจเขาอะ แล้วก็บางคนเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การพิสูจน์ตัวตนหรือว่าเหมือนเขาเคยบอกคุณว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นอย่างนั้น วันหนึ่งเขาจะทำอย่างนี้ให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย เคยพูดเคยเล่าให้คุณฟัง เหมือนเป็นความฝัน ของเขาว่าเขาอยากจะทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณยังไม่มีโอกาสได้เห็น คุณไม่ได้อยู่กับเขาในช่วงเวลาที่เขาประสบความสำเร็จ หรือเขาทำในสิ่งที่เขาเคยบอกคุณเอาไว้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนเรารู้สึกว่ามันมีเรื่องที่ เขาเหมือนกับเคยบอกกับคุณว่าเขาจะจริงจังกับคุณ เขาจะคบกับคุณ แบบ ซีเรียส แบบจริงจังแบบเปิดเผย แต่ว่าสุดท้ายเขาทำไม่ได้อะไรแบบนี้ก็มีนะคะ มีเรื่องอะไรอีกที่ค้างคาใจอ๋อ โอเค เขาเคยมี ความผิดติดตัว คือเขาเคยทำอะไรผิด ทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ทำอะไรที่ผิดไว้กับคุณ และ ไม่รู้แหละว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ แต่ว่าตัวเขาอะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่ควร แล้วเขาก็รู้สึกผิดอยู่ในใจ คือเรื่องนั้นอะมันอาจจะเป็นเหมือนกับดัก เป็นเหมือนกับดักที่ เขาทำมันขึ้นมาเอง แล้วเขาก็ติดมันเอง ติดกับดักเอง แล้วมันทำให้ ทุกวันเนี้ย เขายังรู้สึกผิดกับคุณอยู่ ยังรู้สึกว่า ต่อให้คุณไม่รู้ แต่เขาก็ไม่สบายใจ แล้วเขาก็ เขารู้สึกว่า ตัวเขาอะ บางครั้งก็เหมือนกับ เอาเปรียบคุณในบางเรื่อง เหมือน คุณพยายามกับเขามากกว่าที่เขาพยายามกับคุณ เขารู้สึกว่าจริงๆอะเขายังพยายามได้มากกว่านี้นะ เขายังทำอะไรเพื่อคุณได้มากกว่านี้นะ แต่ ทำไมตอนนั้นเขาถึงไม่ทำ ทำไมเขาถึง เอาเปรียบคุณ ทำไมเขาถึง ไม่ทำให้มันดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย คุณกับเขาเนี่ยบางคนนะบางคนเหมือนกับเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นครอบครัวกันนะแล้วตัวเขาเอง เป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างมันพังหรือตัวเขาเองเป็นคนที่หันหลังเดินจากไปเป็นคนที่เลือกทางผิดอะไรแบบเนี้ยหรือบางคนถ้ายังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันครั้งหนึ่งคุณกับเขาอะเคยรักกันแบบจริงจังมาก เคยแบบคิดที่จะอยู่ด้วยกัน คิดที่จะแต่งงานกันคิดที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันมีลูกด้วยกันอะไรอย่างนี้เลย แต่สุดท้ายมันก็เหมือนกับ มันยังไม่ถึงจุดนั้นน่ะมันยังไม่สำเร็จมันยังไม่เป็นตามเป้าหมาย มันมีอะไรบางอย่างมาคั่นเอาไว้ มีเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่างที่มาสกัดกั้นเอาไว้ เช่น ตอนแรกอาจจะรักกันดีอยู่ แต่อยู่ๆมันมีปัญหาในเรื่องของ หน้าที่การงานอะไรเงี้ย เช่นบางคนอาจจะต้องย้ายงาน ต้องเปลี่ยนงาน ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ย้ายไปอยู่ที่ไกลๆ อาจทำให้มีเรื่องของระยะทางห่างกันและอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ หรือว่า มี เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วมันทำให้คุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนกับต้องห่างกันออกไป หรือลดสถานะกันลง จากที่เคยเป็นคนรักอาจจะเหลือแค่ความเป็นเพื่อน หรือ เป็นแค่คนที่เคยรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ แทบจะไม่ได้คุยกันแล้ว บางคนแทบจะไม่ได้คุยกันเลย แต่ว่าอาจจะยังมีความรู้สึกดีๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่าจริงๆอ่ะ ครั้งหนึ่งเขาเคยจริงจังกับคุณมากๆ ครั้งหนึ่งเขาเคยคิดที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับคุณ คุณทำให้เขามองเห็น อนาคตมองเห็นชีวิตการแต่งงานนะคะ ชีวิตของการมีคู่ครอบครัวที่มีความสุขอะไรแบบเนี้ย คุณทำให้เขาฝันและจินตนาการแบบนั้นและอยากทำให้มันเกิดขึ้น แต่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น มันก็เลยยังเหมือนค้างคาใจกับเขา แต่ยิ่งบางคนนะถ้าเคยแบบเป็นสามีภรรยากันมาก่อน เคยรักกันดีเคยอยู่ด้วยกันเคยมีครอบครัวที่มีความสุขเคยอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งทุกอย่างมันพังทุกอย่างมันหายไป เขาก็เลยคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขคิดว่าเป็นตัวเขาเองอะที่ทั้งๆที่เขาเคยวาดฝัน ว่าอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นอยากจะมีความรักดีๆแต่เขาก็เป็นคนที่ หันหลังเดินหนีมา ทิ้งทุกอย่างเอาไว้เองทิ้งทุกอย่างไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค ประมาณนี้นะจบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ